สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พบกันพ้อกันอีกคือเก่าเป็นประจำครับผมหลังหวยออกกับแนวทางหวยลาวยุคใหม่ครับผม ทางช่องเพชรหนองด่าน channel นำเสนอ รูปแบบ การคำนวณหวยมาฝากพี่ฝากน้องสมาชิกคือเก่านะครับนะ สูตรคำนวณครับผม <coughs> สำหรับสมาชิกพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาผู้ที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชค ในด้านการเล่นหวยนะครับนะโดยเฉพาะหวยลาว คือเมื่อนี้กะนำเสนอคลิปงวดวันจันทร์ที่ 21 เดือนสิงหาที่สิมาถึงครับผม วันจันทร์ที่ 21 นะครับนะก่อนอื่นก็ให้ รับชม ติดตามกันไอ้งวดที่ผ่านมาก่อนครับผมเพราะว่าบางคนอาจจะยังบ่ทันได้ตรวจยังบ่ทันฮู้ รางวัลที่ออกเนาะครับเนาะเพิ่นออกตัวใดเนี่ยคืองวดวันศุกร์ที่ผ่านมาครับผม ออกไปเมื่อคืนเนี่ยครับผม นี่ครับผม คืองวดวันศุกร์ที่ 18 เดือนสิงหานะครับเนาะ รางวัลที่ออกครับผม 149 344 ครับผมโอ้ออกเลขเป่าครับผม ส่วนเลขวิ่งเฮากะตกไก่เลยนะครับเนาะนี่ครับผม <laughs> หมู่เพิ่นมีซีซีของเลข8นั้นบวกกันมาแล้วบ่ <laughs> บวกไก่เลยครับผมขออภัยกัน เพราะว่าคำนวณได้แบบนี้การนำเสนอกันแบบนี้เข้าได้ผิดได้ถูกได้ บ่ถูกก็ได้ครับผมบางครั้งก็บ่มานะครับแต่แน่ๆของเฮา มาครับผมนี่ครับ93ล่างแต่ของเฮาก็มี93แต่ว่า ต้องขออภัยอีกที่หนึ่งครับผมเพราะว่าวงเล็บไว้บ่ถูกครับผม ใส่กรอบไว้บ่ถูกสำหรับสมาชิกผู้เพิ่นมักบ่คือกันก็อาจจะมีผู้โชคดี เนาะครับเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของทางช่องแสดงว่าผู้คำนวณนี่ บ่เริ่มบ่มันแล้วครับ2คลิปแล้วที่วงบ่ถูกนะครับคือเงียบคลิปที่ผ่านมาวันก่อนนั้นอีกคือคลิปวันพุธวันหัน ก็ออก97ก็อยู่นอกกรอบครับผม ออกอยู่นอกวง คลิปมาเมื่อคืนนี่ก็ยังมาออกอยู่นอกวงครับผมนี่ครับบ่ได้อยู่ในวงกลมสีแดงที่วงไว้เนาะครับเนาะ เริ่มผู้คำนวณเริ่มวงบ่มันแล้ว <laughs> เลขวิ่งก็เริ่ม ลุยๆแล้วครับผมแต่ว่าเพิ่นลอยมาออก93ตัวอยู่นอกกรอบเนาะครับเนาะ อย่างไรก็พิจารณาเบิ่งครับผมดวงไปดวงมันมันไปมันมัน แต่ว่ากะ เล่นพ่อของปากของคอเท่านั้นละเตือนกันไว้ให้เอาพอได้ลุ้นไปวันๆครับผมนี่แหละ ตัวที่เฮาคาดหวังขึ้นมามันจะมามันบ่มาแต่มันก็ลอยมาตัวอื่น เนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นการเล่นหวยเสี่ยงโชคนี่ หวังบ่ได้ครับผม <laughs> เนาะครับเนาะ บอกนายใหญ่ฮะมาเบิ่งงวดต่อไปคืองวดวันจันทร์ที่21ครับผม วันจันทร์ที่ 21 เดือนสิงหานะครับเนาะ ทางช่องเราได้คำนวณตัวเลขมาฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อลุงแม่ป้าแล้วนะครับเนาะมีตัวใดไหนชุด2ตัวบนให้ลองนำไป พิจารณาเบิ่งครับผมมักตัวใดก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคเบิ่งครับผม ประกอบการเสี่ยงโชคเบิ่งเพื่อ พอได้ใส่กับค่า ซื้อของใส่ บัตรนะครับเนาะ แต่ก็อย่าไปหวังรวยนะมันครับ อย่าไปเน้นนะคันมันบ่ถูกมันจะ เดือดร้อน <laughs> แห่งบ่ค่อยมีรายได้อยู่ช่วงนี้นะครับเนาะเล่นแบบมีสติครับผม คู่แรกครับผมชุด2ตัวบนคู่แรก47ครับผม19 36ครับผม ให้ลองนำไปพิจารณาเนาะครับเนาะโชคไผมัน เป็นแนวทางให้ครับผมสำหรับผู้บ่มีสูตร หรือสำหรับผู้มีตัวเลขในใจก็นำไปเปรียบเทียบกันเบิ่งครับผมมีตัวมักมีตัวตรงกันบ่โดนใจบ่ จังลองเสี่ยงโชคเบิ่งครับผม50แล้วก็82ครับผมนี่คือชุด2ตัวบนเนาะครับเนาะ เลขบนครับสำหรับแนวทางหวยลาวนะครับ เตือนกันไว้นะครับเนาะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น เข้าได้ หลุดได้ <laughs> ออกได้บ่ออกได้ครับผมเป็นไปได้เพราะว่าเฮาคำนวณก่อน เพิ่นออกที่หลัง บ่มีไผรู้อนาคตว่าเพิ่นจะออกตัวใดเนาะครับเนาะ ว่ากันไปครับผม สำหรับชุด3ตัว 3ตัวต้นก็ลงไว้คู่เดียวคือเก่าแล้วครับชุดเดียว4 7 1ครับผมให้ลองนำไปพิจารณาเปรียบเทียบเบิ่ง กับช่องทางอื่นๆกับสำนักอื่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งครับ หรือว่า มีคำแนะนำดีๆคอมเมนต์มาพูดคุยกันครับผมสำหรับทางช่องเฮาก็ยินดี รับฟังยินดีตอบทุกคำถามทุกปัญหาเนาะครับเนาะ ยังต้องการคำแนะนำ เพื่อจะได้ปรับปรุงช่องอยู่ครับผม มีอะไรก็เขียนมาคุยกันครับผม มีอะไรสงสัยก็ยินดีรับฟังเนาะครับเนาะขอบพระคุณหลายๆสำหรับกำลังแรงใจกัน ด้วยดีตลอดมาครับผม สำหรับชุด2ตัวล่าง มีตัวใดเนี่ย ให้ลองนำไปพิจารณาครับผม1 8 5 2นะครับเนาะ 3 4 9 6แล้วก็70ครับผม นี่ครับชุด2ตัวล่าง สำหรับแนวทางหวยลาวงวดวันจันทร์ที่21เดือนสิงหาเนาะครับเนาะ ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผมสำหรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้า สมาชิกผู้ชื่นชอบในด้านการเสี่ยงโชค นะครับ ทีนี้ก็จะว่องไว้ตามสไตล์ของเพชรทองดานก็คือ ขอว่องไว้ที่ติดเลขวิ่งเนาะครับสองตัวบน สองตัวบน วงไว้ที่47ครับผม แล้วก็82ก็คงจะหนีบ่พ้น4กับ2เนาะครับเนาะ <laughs> เลขวิ่งครับผม ว่ากันมาส่วน2ตัวล่างขอวงไว้ที่3 4 5 2แล้วก็ ใกล้เคียง <laughs> ตัวนี้บ่ใกล้เคียงไปแล้วครับ กันไว้เบิ่งดูบางทีบ่ เขาก็เลขวิ่งขึ้นลอยว่าออกดีเนี่ย96ครับผม ให้ลองนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับ ว่า เพิ่นสิมาตาม สูตรของเฮาบ่เนาะครับเนาะ ลองนำไปพิจารณาเพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ บ่มีผู้ใดการันตีนะครับทางช่องเฮาก็บ่ได้กล้าบอกคือกันเพราะว่า คำนวณมาตามสูตรครับผมสูตรพ่อใหญ่แม่ใหญ่โบราณเพิ่นให้ไว้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็บ่อยู่นำแล้วล่ะเพิ่นได้ไปพักผ่อนแล้วเนาะครับเนาะ ตามที่จริงที่มาของสูตรนี้ก็เป็นสูตรของหวย รัฐบาลไทยครับผมแต่ว่าจังใดยังมาโดนกับหวยลาว เขาเกือบทุกงวดเนาะครับเนาะ เป็นสูตรของหวยไทยครับผมสมัยเพิ่นก็คำนวณใส่เลขไทยเฮานี่แหละแต่ก่อนบ่มีดอกเลขลาว แต่ว่าบังเอิญผมมาลองคำนวณใส่กันเบิ่งเอาเขาก็เลขลาวครับผมก็เลยใส่สูตรนี้เลย ขอบพระคุณหลายๆสำหรับกำลังใจการติดตามนะครับเนาะ ขอบพระคุณหลายๆสำหรับสมาชิกผู้เพิ่น สนับสนุนติดตามกันมาตลอดให้กำลังแรงใจกัน แต่ทางช่องเฮาก็ยังบ่ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์หยังหรอกครับยังเป็นช่องน้องใหม่ก็ยังต้องการคำแนะนำหลายๆอย่างครับผม ก็ยินดีรับฟังเนาะครับเนาะขอบพระคุณหลายๆสำหรับสมาชิกผู้เข้ามารับชมใหม่นะครับเนาะ หากเห็นว่าคลิปนี้แปลกใหม่มีประโยชน์ เล่นง่ายน่าเสี่ยง ก็อย่าลืมครับผมให้กำลังแรงใจโดยการกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งไว้ครับผมรูปกระดิ่งกิ้งๆเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือน คลิปใหม่ทุกคลิปทุกงวดเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยลาวทางช่องเฮาก็นำเสนอทุกคลิปครับผม สำหรับคลิปนี้คงจะมีแค่นี้ครับผมสำหรับเลขวิ่ง เดี๋ยวสิลืมลงเลขวิ่งให้เพื่อนครับผม2 4ครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้คงจะลากันไปแต่เพียงแค่นี้ครับผม โชคดีโชคมันมักตัวใดก็ลองนำไป เสี่ยงโชคเบิ่งครับผมเอาแค่พอหอมปากหอมคอเนาะครับเนาะ ผมว่าถ้ามันบ่มาตามเป้าเฮามันก็ จะบ่ได้ ขาดตีนขาดมือในครอบครัวเนาะครับเนาะอ่ะขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามต้องลากันไป แต่เพียงแค่นี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ